นะ
มาเถอะแม่
อุ้ยผีดีกีตาร์
โอ้ยกูเห็นแต่ยังเขาแห่บังไฟหรอเขาใส่รถนี้แต่แก้ไปไหม
มาหลอกมาหลอกดี
ขอกราบเรียนเชิญ ญาติของผู้วายชน ขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวา วางดอกไม้จันทร์ ในนามเอ็ดดี้ผีของปล่อยผู้วายชน
เดี๋ยวเราไปเอาชุดมาแต่ใส่เนี่ย
สุดประจำตัวมันก็มันหากินง่ายตัวล่ะ นี่ไหม
เบิร์ดจักกระป๋องเนาะแป้งเนี่ย
มันใจกระบอก
อันแป้งนั้นว่าเป็นแป้งเจ้าของได้ลูก
มันห่างหาออก
แม่ผู้ใด
ตูดสารนั่นตูดสาร
เอาเดี๋ยวอุ้งอิงสิลองเพลงนี้ที่นั่งขนาด สาวเพชรบุรี
สาวเพชร
ร้องใส่แคน เอาเพลงอย่างกันเนาะ แก้วรอพี่
พี่ จ้า พี่ สัญญา ปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่ แพง หรือ พี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่ จ้า พี่ แถวย่านบ้านนี้ เขา ว่า แก้วได้ ไม่ขันมา แล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชาย ประจาน ปี นี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจ ไว้ วันกลัวพี่ หลอกลวง พี่ จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
อ้าวเดียวแค้นเดียวแค้นพันสโลวัน เดี๋ยวเดียวแค้นกัน
นางอีหยังตะงอคิดฮอดผู้สาวที่อาย คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
เป็นหนาจังไดเด้ ดีใจกันนานี่เสียใจกันนานี่ ตื่นเต้นกันนานี่ ตกใจกันนานี่
ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้ วันกลัวพี่ หลอกลวง พี่จ้า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
นั่นยัง อันนี้แก้วรอพี่ อันนี้แก้วเฮ้ยเป็นอย่างไรเฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยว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 หนูชื่ออะไรลูก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว สีสี
ชื่อแก้วค่ะ
โอ้ย
แล้วหนูจะไปไหน
เนาะ
อ๋อหนูตามหาผัวค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้มึงลืมลังน่ะ
แก้วรอพี่โอ้
อันนี้แก้วลืมลัง
อันนี้เป็นแก้วเริ่มลัง อีสีสิเป็นคนเล็กดิมัน โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยเล่นกับว่ารักทุกกู
กูรู้อยู่ว่ามันแต่แต่มันแปลกมากคนน่ะ มึงก็จะไปรักอีสีมึงเป็นอีสีจะน่ะ
พ่อแมน ข่อยบ้านผีหลงโล่งเสด็จ
บอ แก้วลืมมันเออมันคิดดีว่ะ
เออ
เออมันสมองดีเดียว
มันแก้วขนเหล็ก
อุ้ยแม่งผีก็เห็นถอดหมวกอ่อนหัวเหลือมงมงเลย
สีลืมล่าง
สีลืมแล้วเออ
เอาในช่วงนี้นะครับน่าจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับทางท่านผู้นำทางท่านเจ้าภาพเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับเพื่อที่จะกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับกติกาของหมู่บ้านและชุมชนนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับบนเวทีตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทางพิธีกรบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อไปด้านข้างไปด้านข้างค่ะ ไปไปไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะพ่อบอจะพูดว่าไปด้านข้าง ไปจ้ะ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกทุกท่าน สำหรับวันนี้
เครื่องเสียงจ้ะ
นะครับสิ่งที่ท่านรอคอย
ขนาดพื้นที่บ่อำนวยเอฟ
สิ่งที่
ซี ก็มาเยอะมากค่ะ
ชาวบ้านเรือนเคียง
ซีตื่นเต้นมาก
นะครับฟังข่าวแล้วปลื้มอกปลื้มใจที่เดินทางมาชมหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้ วันนี้ ทางวัดหนองแก้วนั้นได้
ซีก็ตามไปทั้งข้างเวที
รับเกียรติจาก คนในพื้นที่นะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่
รับรางวัลแจก
หลายๆคณะเข้ามา ที่จะมาให้เกียรติกับพวกเราเพื่อจะเปิดทำการแสดงหมอลำในวันนี้ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกปวีณาเทศยุคนธร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วเจ้าของพื้นที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน สองท่านนายก ณัฐพลเดชสุภาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม และสาม ท่านนายกสุชาติเดชสุภาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำตโนด
นั่งลงแล้วค่ะ
ทั้งสามท่านและผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน